ใจกวางโหราศาสตร์ไทยรู้ดวงเพื่อบริหารชีวิต โหราศาสตร์ไทยคือการศึกษาเกี่ยวกับโลกและดวงดาวค่ะ มนุษย์ทุกคนนะคะตกอยู่ใต้การดึงดูดของโลกและดวงดาวนะคะ ต่อให้คุณนะคะจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ เราทุกคนนะคะต่างได้รับนะคะเขาเรียกว่ากระแสหรืออิทธิพลการดึงดูดของดวงดาวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในชีวิตของมนุษย์นะคะในบางครั้งนะคะที่เรามองหาทางออกไม่เจอวิชาโหราศาสตร์นะคะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะสามารถให้คุณนะคะตอบคำถามชีวิตคุณได้โดยการอ่านจากดาวในพื้นดวงนะคะ ซึ่งมีใครหลายคนนะคะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมโหราศาสตร์เนี่ยถึงบอกเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ได้นะคะมนุษย์นะคะถูกขับเคลื่อนโดยกลางวันและกลางคืนโหราศาสตร์นะคะคือการศึกษาเกี่ยวกับโลกและดวงดาวและกลางวันและกลางคืนนะคะจึงเป็นเหตุให้มนุษย์เนี่ยมีวิถีชีวิตนะคะในแต่ละวันตื่นเช้ามาเราก็ต้องไปทำงานตอนกลางคืนเราก็ต้องกลับมานอนอย่างนี้แหละค่ะเราทุกคนตกอยู่ใต้อิทธิพลของโหราศาสตร์นะคะทีนี้นะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะมีภูมิปัญญามากที่นำวันเดือนปีเกิดของมนุษย์อะค่ะมาผูกดวงนะคะโดยใช้ดวงดาวในจักรวาลนะคะก็คือดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะซึ่งออกมาเป็นลัคนาลัคนานี้ก็คือว่าแผ่นที่แต่ละคนนะคะจะมีเป็นของตนเองนะคะคนละหนึ่งดวงบางท่านนะคะอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเราอะตัวเราเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราจะวางแผนในอนาคตเนี่ยห้าปีสิบปีเนี่ยคนอย่างเราเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจได้ไหมคุณรู้ไหมคะว่าดวงบอกได้เพราะฉะนั้นนะคะจึงเราจะเห็นใครหลายคนมากๆเลยที่เหมือนกับตอนแรกเนี่ยทำงานกับเพื่อนใช่ไหมคะประสบความสำเร็จดีพอได้เงินสักก้อนหนึ่งปุ๊บอยากจะมีเป็นของตัวเองคนเดียวนะคะสรุปว่ามาลงทุนเงินก็หายหมดเลยนะคะเพราะคนบางคนนะคะในพื้นดวงกำหนดมาเลยว่าการร่วมงานกับผู้อื่นเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะใจกวางอยากจะบอกว่าดวงชะตานะคะคือแผนที่ชีวิตของส่วนบุคคลนะคะเราทุกคนนะคะมีเส้นทางของตัวเราเองค่ะขอให้คุณเจอเส้นทางที่ใช่นะคะอย่างที่คุณต้องการค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะศึกษาหรือเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยเพิ่มนะคะก็กดติดตามนะคะที่แฟนเพจนะคะของใจกวางหรือช่อง TikTok ก็ได้ค่ะใจกวางนะคะทำเป็นคลิปนะคะให้ความรู้นะคะคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะคะในชีวิตได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ ใจกวางโหราศาสตร์ไทยรู้ดวงเพื่อบริหารชีวิต